สวัสดีครับ ผมนายชิดพงษ์ บุญโยธา ตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม 2564 ดังนี้ ฝ่ายจัดการการท่องเที่ยวและนันทนาการได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ลงระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับสถิตินักท่องเที่ยว ยานพาหนะ และเงินรายได้ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม โดยประสานกับทางด่านจุดค่าบริการ เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนก่อน 9 นาฬิกาของทุกวัน ด้านงานออกแบบ ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ให้ออกแบบป้ายเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรางวัลต่างๆ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามได้รับ ได้แก่ อุทยานแห่งชาติสีเขียว รางวัลการประเมินมาตรฐาน Amazing Thailand Safety and Health Administration SHA และ SHA Plus และรางวัล Thailand Tourism Standard มาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและธรณีสัณฐานระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2563 ถึง 2565 ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ให้ออกแบบป้ายแบล็คกราวด์พื้นหลังห้องประชุมใหญ่ เพื่อใช้ในการประชุมและมีความสวยงาม โดยการออกแบบจะแบ่งออกเป็นดังนี้ 1. ภาพพระอาทิตย์ส่องแสงจะใช้บริเวณด้านขวามือของประธานหลังโต๊ะหมู่บูชา และ 2 ตรงกลางหลังประธานใช้รูปโลโก้ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และก็อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ป่าหินงาม National Park และพื้นหลังใช้ภาพแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และแผ่นที่ 3 ใช้โลโก้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โลโก้กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และโลโก้อุทยานแห่งชาติสีเขียว หรือ Green National Park จัดทำป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ เรื่อง งดประกอบอาหารทุกประเภทที่มีควันและกลิ่นรบกวน บริเวณพื้นที่กางเต็นท์หรือที่พักในอุทยานแห่งชาติ ออกแบบโลโก้ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามใหม่ ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการได้เตรียมข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเข้ารับการประเมินมาตรฐานชาและชาพลัส
สวัสดีค่ะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ ค่ะ เปิดค่ะ เปิด6 โมงเช้าค่ะ ค่ะของเรานะคะ ขับรถตรงขึ้นไปนะคะ ก็จะเจอทางแยก แยกไปทางซ้ายเป็นลานหินงามค่ะ ไปทางขวาเป็นหน้าผาชิงแผ่นดินนะคะ ค่ะ
พอไปทางนู้นก็ไม่มีดอกกระเจียวใช่ไหม
ช่วงนี้ยังไม่มีดอกกระเจียวค่ะ ก็คือจะเกิดเดือนช่วงหน้าฝนค่ะ เดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเราก็มา
ซึ่งการตรวจห้องน้ำห้องสุขา ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมด 4 คน ซึ่งเป็นพนักงานราชการทั้งหมด และจะต้องตรวจ 1 วัน ภายในช่วงเวลา 3 ช่วงเวลา ได้แก่ ช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงเย็น ก่อนเลิกปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานด้านอื่นๆ ได้เข้าร่วมประชุมกับทางจังหวัดชัยภูมิจัดโดยสำนักงานจังหวัดชัยภูมิเรื่องการจัดทำงบประมาณพัฒนาจังหวัดชัยภูมิ การสนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับการจัดเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานร่วมกับผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่า ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการขอรายงานสถิตินักท่องเที่ยว สถิติยานพาหนะ และสถิติยอดเงินรายได้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ดังนี้ สถิตินักท่องเที่ยวในเดือนตุลาคม 2564 จำนวน 1,583 คน เดือนพฤศจิกายน 2564 จำนวน 1,502 คน เดือนธันวาคม 2564 จำนวน 2,476 คน สถิติยานพาหนะเดือนตุลาคม 2564 จำนวน 622 คัน เดือนพฤศจิกายน 2564 จำนวน 512 คัน เดือนธันวาคม 2564 จำนวน 829 คัน และยอดเงินรายได้ของเดือนตุลาคม 2564 จำนวน 73,290 บาท เดือนพฤศจิกายน 2564 จำนวน 68,710 บาท เดือนธันวาคม 2564 จำนวน 104,355 บาท ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้